กาฟิลจัดให้กับ TOYOTA REVO ROCCO รถสวยสภาพใหม่ ไมล์น้อย สีสันโดดเด่นโดนใจที่คุณต้องเป็นเจ้าของ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้มาพร้อมกับรถสวยหล่อเท่บาดใจ เอาใจสายหล่อสายเท่นะครับกับ TOYOTA REVO ROCCO สองจุดสี่ G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับบอกเลยว่าโดดเด่นสีสันโดนใจ แล้วก็ที่สำคัญสภาพใหม่ ไมล์น้อยมากๆ แล้วก็ราคาสุดพิเศษคุ้มค่า วันนี้คันนี้ทำให้คุณ save เงินในกระเป๋าได้ถึง สองแสน มาดูกันเลยครับว่าคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนี่นะครับกับ TOYOTA REVO ROCCO นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ G เกียร์ออโต้ model year ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับด้านนอกของตัวรถสวยงามโดดเด่นบาดใจมากๆเลยสำหรับสายหล่อสายเท่นะครับคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีนะครับขับขี่ได้นะครับผมบอกเลยว่าดูหล่อดูเท่มากๆสำหรับคันนี้นะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงขับก็จะดูแบบโอ้โหว้าวเลยนะครับรู้สึกแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เท่ๆมาเท่ๆนิดนึงนะฮะกับคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็มีไฟ daytime ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำตัดกับสีแดง ซึ่งบอกเลยว่าลงตัวมากๆสำหรับคันนี้ และวันนี้นะครับเอ่อเปิดราคาในราคาสุดพิเศษจัดโปรโมชั่นกับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฮะแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะครับส่วนตัวล้อเองนะครับผมเป็นแบบล้อ อัลลอยนะครับขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งบอกเลยว่ายางยังคงใหม่สวยสภาพดีเลยนะครับกับตัวรถนะครับแล้วก็มากับซุ้มล้อสีดำตามสไตล์ Rocco เขานะครับนี่ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมแล้วก็เป็นสีดำโทนสีดำนะฮะ ด้านข้างของตัวรถนะครับสภาพใหม่มากสำหรับคันนี้รอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยนะครับผมตกแต่งมาด้วยลวดลายนะครับผมสวยงามโดดเด่นสีสันโดนใจนะครับกับ TOYOTA REVO ROCCO ภาพรวมของคันนี้นะครับถ้าให้คะแนนฟิลให้เต็ม สิบ เลยนะครับเนื่องจากว่าทุกจุดทุก ส่วนของตัวรถค่อนข้างสวยแล้วก็ดูดีลงตัวผ่านการใช้งานที่น้อยมากๆสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังของตัวรถเองเนี่ยบ่งบอกเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะทนุถนอมในส่วนของตัวรถเจ้าของเดิม ทีนี้มาดูในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลังครับคุณผู้ชมครับลองส่องเข้าไปดูว่าความสวยเดิมสภาพดีเป็นอย่างไรสำหรับคันนี้นะครับผมตัวเบาะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับเป็นเบาะหนังแท้นะฮะตรงที่สัมผัสกับตัวเราเนี่ยจะเป็นหนังแท้นะครับผมแล้วก็เป็น เจาะรูเพื่อระบายความร้อนนะครับจะรู้สึกนั่งสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับคันนี้นะครับใหม่มากดูดีมากสภาพดีมากๆเลยนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับยังดูไม่จบคลิปและชอบรู้สึกรู้สึกว่าชอบเลยคันนี้นะครับผมติดต่อหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของด้านในของตัวรถห้องโดยสารด้านหน้านะครับรู้สึก เท่ดีนะครับสำหรับกระบะสี่ประตูคันนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับในส่วนของตัวเบาะเองนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าในส่วนของฝั่งคนขับนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับก็ปรับเอนหลัง ปรับด้านหน้านะครับยกระดับได้ นะฮะ นี่ นะครับ ขับขี่ง่ายนะครับทัศนวิสัยค่อนข้างมองได้กว้างไกลนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ครับคุณผู้ชมครับมาดูที่เลขไมล์คันนี้กันเลยเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรถือว่าผ่านการใช้งานค่อนข้างน้อยสำหรับคันนี้ใครที่เป็นเจ้าของท่านต่อไปนะครับบอกได้เลยว่านะครับผมคุณจะได้รถสวยสภาพดีจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับผมนะฮะเครื่องเล่นวิทยุนะครับผมช่องเสียบ ซี ดี นะครับผมแล้วก็ ระบบ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ต่างๆได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Air นะครับจะเป็นแบบ Air แบบออโต้นะครับผมนี่ก็มีจอแสดงผลแบบ ดิจิตอลนะครับผมเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับสำหรับคันนี้ คุณผู้ชมดูแบบภาพรวมนะฮะในส่วนของภาพรวมของตัวรถครับผมถ้าคุณได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่านะครับคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้จะได้รถสวยสภาพดีนะครับรถสวยสภาพดีมากๆสำหรับคันนี้นะนะครับผมมาลองดูกันนะครับผมนะสำหรับคันนี้มีถ้าในส่วนของนะครับผมด้านหลังก็คือจะมีกล้องถอยมาพร้อมเลยนะครับเพิ่มความการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับรถคันนี้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Navigator ต่างๆนะครับผมลองขออนุญาตทดสอบนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ เอส ดี card นะครับผมนะ อ่าต้องใส่ก่อนนะครับพอดีฟิวเก็บ เอส ดี card ไว้นะครับท่านเจ้าของท่านต่อไปจะได้มี เอส ดี card ใช้นะครับเพราะบางทีกลัวหายกลัวมันหายอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้องเก็บไว้เข้าตู้เซฟไว้อย่างดีเลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับคุณผู้ชมครับปรับ volume นะครับระดับเสียงควบคุมสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรับสายวางสายที่พวงมาลัยเพิ่มความสะดวกสบายในส่วนของการนั่งในส่วนของตัวเบาะเองนะครับรู้สึกนั่งสบายนะครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับขาค่อนข้างยาว ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมมองไกลๆขับขี่ไกลๆก็รู้สึกว่าไม่เมื่อยเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ สวยสภาพดี ทีนี้นะครับผมในส่วนของแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับ มาดูกันที่ห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับ TOYOTA REVO ROCCO บอกได้เลยว่าสวยโดดเด่นโดนใจอย่างแน่นอน ซื้อไปไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมครับเพราะรถสวยมากนะฮะมาดูกันที่นะครับในส่วนของห้องเครื่องสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับห้องเครื่องคันนี้ถือว่าสวยเดิมสภาพดีนะครับสวยเดิมสภาพดีมาก ในส่วนของตัวน็อตเองไม่เคยขยับเลยนะครับรับประกันคันนี้ไม่เคยชนหนักมา ไม่เคยพลิกคว่ำมา และก็ไม่เคยจมน้ำมา กรณีแบบนี้เราไม่ซื้อเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอยากให้ลูกค้าของเราได้รถสวยสภาพดีไปใช้ ก็จะได้ happy จะได้บอกต่อกันไปว่ารถมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถสวยรถดีนะนะครับแต่ถ้าฟิลเอารถแบบนั้นมาขายเชื่อเถอะว่า <laughs> ฟิลไม่ได้ขายคันที่ สอง คันที่ สาม แน่นอนนะครับที่นี่ลูกค้ามาใช้บริการซ้ำๆตลอดเวลาเปลี่ยนก็มาใช้รถที่นี่นะครับใช้ไปอยากจะเปลี่ยนคันใหม่ก็มาใช้ที่นี่ ฉะนั้นแล้วบ่งบอกว่ารถคุณภาพดีนะครับผมนะมาใช้บริการได้เลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์โทรศัพท์ตามตามด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ แจ้งราคากันก่อนนะครับตั้งแต่เปิดคลิปมา ยังไม่ได้บอกราคาเลยสำหรับคันนี้นะครับผมราคา จำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท save จากรถใหม่ป้ายแดงได้ถึง สองแสน เลยทีเดียว เก็บเงิน สองแสน ไว้ลงทุนอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เอารถราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่แหละนะครับ มาใช้งาน ถือว่า save เงินในกระเป๋าได้ถึง สองแสน เงิน สองแสน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาไปลงทุนอย่างอื่นสร้างกำไรมหาศาล ฉะนั้นแล้วรถมือสองทุกวันนี้มีแต่ใหม่สวยสภาพดีแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม save จากรถใหม่ได้ถึง สองแสน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจเป็นเจ้าของรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ทุกอาชีพออกรถได้ง่ายมากนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ส่วนคุณผู้ชมท่านไหน อยากจะดูรีวิวตรงจุดไหนเป็นพิเศษ แจ้งมา add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ รอเจ้าของคนใหม่อยู่ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์คัดสรรมาอย่างดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ